มาครับผมเพิ่นใส่เครื่องลงไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเจอกับร้านอาหารดีเนาะวังสามหมอครับผม โอ้โหกระทะเป็นแบบลึกลับจักหน่อยครับผมลอดขี้แห่พ่อค้าอะไรจักหน่อย ผมสั่งเป็นกะเพรารวมนะครับผม ที่เด็ดอยู่นี่อิหยังครับ นี่บ่ครับ
พวกผัดไทยจ้ะผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยบ่ครับ
ใช่คุกกี้นะครับ
อ๋อ อันนี้ยังครับนี่
ฮะเป็นผัดกะเพราร่วมมันครับ
กะเพรารวมบ่ครับ
ครับผม
กระเทียมเนี่ยเราบ่ต้องเจียวเราเจียวอยู่นี่เลยจั่งซี้บ่
ครับต้องเจียวผมเจียวเองครับไม่ได้ซื้อครับ
นี่ครับกระเทียมมันเจียวไว้เรียบร้อยแบบนี้เลย เอาบรรยากาศใกล้ชิดจักหน่อยครับมันหนาวมื้อนี้ฝนตกครับผมมื้อนี้ อ๋อโอ้พริกใส่ทุกทีหลังอีก ครับผม ใส่กะเพราเลยโอ้โห นี่ครับร้านแซ่บต้องแบบนี้แหละ น้ำซุปมากครับผม ผ่านมายามใดบ่ได้แวะจักเที่ยครับนี่เบิ่งหน้าร้านจักหน่อย ผัดไทยกุ้งสดสุกี้ทะเลราดหน้าโอ้เพิ่นว่ามันเป็นพวกเส้นมันเบิดครับผมมันก็เลยก็
ครับผมนี่
ครับ มาดึกจักหน่อยครับผม น่ากินมากเลย ไข่ดาวเยิ้มๆ ใส่จานกินนี่เลยครับผม
ใช่จานครับ
ครับครับ เขาเพิ่นนึ่งเป็นซึ่งสิเลยตัวนี้ เปิดแต่โดนหรอครับนี่
โอ้ดีว่ามันอยู่20 กว่าปีเลยครับนี่
เนาะครับเนาะโอ้บ่แวะเกี่ยวผมก็เลย เพราะว่ามักเส้นครับก็เลยเข้ากันแบบ อีกหนึ่งร้านในวังสามหมอครับผมอยากให้เบิ่งบรรยากาศหน้าร้าน ไข่ดาวเอาซ้ำนี่เหรอครับไข่ดาว ไม่เอาสุกนะครับผม ตีเป็นลาดแล้ว เอาเลยครับนั่นแหละ อ่ะเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านเล็กน้อยครับ <laughs> แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหุ่นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ครับผมแซ่บแน่นอน <laughs> หยอกเลยครับผม <laughs> หยอกหยอก นี่ครับตรงไปก็เป็นสี่แยกแล้วทางนี้ก็มาสามไส้บ้านผมตรงไปก็โรงเรียนอันนี้ก็อุดรทางนี้ก็คำม่วง นะครับ ยับไปนั่นก็ร้านผมมากินประจำครับอยู่สี่แยกเลยร้านนั้น มีกะทิอาหาร ราดแกง มาครับเสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ยหมึกกุ้ง หมูสับ นะครับน่าจะมีอิหยังอีกแหน่บ่รู้ครับผมแต่ประมาณรวมประมาณส่ำนี้แหละครับ มีพริกน้ำปลาแล้วก็มีซอสพริก ขอชิมแบบรสชาติ original กันครับผม ไข่ดาวพอดีเยิ้มๆเลย เยอะมากครับ มีเสียงมวยจักหน่อยครับผมดึกๆก็มีมวยให้เบิ่งนะครับผม ปลาหมึกนี่น่าสิโดนใจมากเลย ต้องชิมให้ครบทุกร้านครับโอ้ย เพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียวเลยใส่พริกเผาพร้อมครับผมผัดกะเพราสูตรใส่พริกเผาพร้อมเดี๋ยวเบิ่ง กระเทียมนี่มันเจียวพิเศษไว้เลย แซ่บมาก เห็นร้านแบบนี้อย่ามองข้ามครับผมสุดยอด เด็ดเลยกินได้แบบแซ่บสุดยอด เจียวกระเทียมไปแล้วก็ใส่กับพริกต่างหากเลย แฮ่งหอมแฮ่งบ่ต้องไปเจียวเสียเวลาคลุกๆใส่กันแล้วเลย เพิ่งเห็นครับผมพริกเผาพร้อม ฝีมือเยอะ นี่ครับร้านแซ่บต้องร้านแบบนี้เนี่ย นะกุ้งครับกุ้ง ฮ้อนๆพร้อมข้าวก็ฮ้อนๆในอากาศฝนตกๆครับมื้อนี้ จานนี้พิเศษ50 บาท อันนี้คือกินรสชาติฝีมือเพิ่นเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวสิเติมซอสพริกพริกน้ำปลาครับ มันจะเด็ดเลยแหละ กระเทียมเขามีกาบมันสิแฮ่งแซ่บครับผมนี่ นี่เปลือกมัน แซ่บมากบ่ได้คุยกับผมบ่ได้ว่าแซ่บมากก็คือธรรมดา ฝีมือ บ่อยากวางกล่องเลยเดี๋ยวตั้งกล่องให้เบิ่งครับผม กลิ่นหอมแบบน้ำปลาสดๆแบบที่หนึ่งแห่งสิ่งที่หนึ่ง เป็นแบบสไตล์คือร้านน้ำเพิ่มเลยกะเพราแบบผัดได้แซ่บมากครับผม กินแต่น้ำมันคลุกเข้ากับพริกคือนี่สุดยอดเลย ซอสพริกนะครับที่นี่ นะครับ เยิ้มๆไข่ดาวเยิ้มๆให้ดู ต้องเอาเยิ้มๆแบบนี้ครับแซ่บ แน่นๆข้างล่างทั้งกุ้งทั้งเนื้อ นี่สุดยอดครบสูตรแบบนี้ซอสพริกพริกน้ำปลาด้วย สุดยอด อย่าดูดนิ้ว สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการ นี่ถนัดแล้วที่นี่ แซ่บมาก เมื่ออาชีพครับแบบนี้ อัดบ่เศร้าเลยพ่อค้า แบบพริกน้ำปลาสดๆน้ำแซ่บสุดยอด คลุกทุกอย่างให้เข้ากันที่นี่ การกินกะเพราให้แซ่บคลุกๆให้เข้ากันหมดทุกอย่างเลยครับผม แซ่บมาก กุ้งตัวพอดีคำเลย ลูกค้าเยอะๆเลยสองขึ้น
ออมค่ะไข่ดาวครับออมสุกเอาไว้แน่ ค่ะ
แซ่บมาก สุดยอด เกลี้ยง เป็นรสแบบมาตรฐานคือพ่อครัวในตำนานนี่ครับแน่นอนอีหลีร้านเนี่ยแซ่บคัก ไปนะครับผม